วิธีการใช้แอป M-DRIVE ให้คุ้มค่า ด้วยการสะสมแต้ม M-Care โปรแกรม M-Care ดูแลกันยาวๆ มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าที่เข้าศูนย์บริการ เมื่อลูกค้าเข้าศูนย์บริการครบ ห้า ครั้ง ลูกค้าจะได้รับ voucher ห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าใช้จ่ายทุกๆ ห้าร้อย บาท เมื่อลูกค้าเข้ารับบริการครบ เก้า ครั้ง ลูกค้าจะได้รับ voucher สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อลูกค้าเข้าใช้บริการครบ สิบห้า ครั้ง พิเศษลูกค้าจะได้รับ voucher สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต้มทั้งหมดจะอยู่ในแอปพลิเคชัน M-DRIVE เพื่อนำมาเป็นส่วนลดในการเข้ารับบริการครั้งถัดไป ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอป M-DRIVE และดูวิธีการลงทะเบียนได้ที่ช่อง YouTube Mitsubishi Motor ประเทศไทย ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Mitsu Able สาขาแจ้งวัฒนะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง สองหกสาม หกหกเก้าเก้า ค่ะ